อาราธนาสัมมาสัมพุทธังภะคะวาผู้ตังอะนวัคังอะธิวาเธมีตัง <laughs> สุปฏิปโนะมัะคุวตุสาวกัสสโอตังขังนะมามิมะยังหันเตวิสุงวิสรงรักขานกายาสิสารณีนาสหา विषरणेन सह पञ्चशिराणि या चियं पेम यं भे विश् विष्णं रक्षणधाय भीषणेन सह पञ्चशिराणि ภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สระน้ำขจามีธังสระน้ำขจามีธรรมสรนขจามีธสระน้คขจามีธรรมธรสระน้ำขจามีธรรมสรน อดียมปีธรมมังสรนังขจามิีอดียมปีธรมมังสรนังขจามิีอดียัมปีสังฆังสรนังขจามิีวดียัมปีสังฆังสรนังขจามีอดียัมปี อาติยมปีธรรมมังสรนังขจามิอาติยมปีธรรมมังสรนังขจามิอาติยมปีสังฆังสรนังขจามิอาติยมปี สิกขาพเจังสมาทิยามิปัญญาเปตาเวรมณีศิษ์ขาพเจังสมาทิยาเอะปิณนาทานาเวระมณีสิษ์ขาปจังสมาทิยา มิชาชาราเวีรานิสิกขาปัจจังสัมมาทิยามิกาเมสุเิชาชาราเวีรานิสิกขาปัจจังสัมมาทิยานี สมาธิยาเมีโซราเมรยาแมชัปปมาทัฐานาเวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิโซราเมรยาแมชัปปมาทัฐานาเวระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกข้า ติงยันติสาธุสิเลนาโพคสัมปทาสาธุสิเลนานิพุติงยันติตัสสมาสิลังวิโสทะยีในลำดับต่อไปนญุญาตเรเดนเชิญท่านคุณตีสิทธิชัยขัตพันธ์ผู้บัญชาก,การบทตัวฐานบทที่1ิประทานในพิธี ได้นำกล่าวคำถวายภาคกฐิทนท้าทายนะโมตัสสะอาภะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอาภะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอาภะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมยังพันเตตากเริวารังกัปตินาจีวรตุสาตัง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 คัตซาโอโนชิยามะโอโนชิยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตสัง Sangko Iman Imam tak warang jadi warang, kakinya di warna putusan. Mm. hatu hai, hai, hatu. ตาทินางอธารัาโตอัมหากลางอีกราตังอิตายะสุขายะนิพพานายะจักข้าแต่พระพิสุสงผู้เจริญพระพิสุสงผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย อ้อน้อมถวายอ้อน้อมถวายข้าจีวร,รกฐินข้าทีวร,รกฐินพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร,ร้อมด้วยบริวารแด่พระพิสุสงฆ์ขอพระพิสุสงฆ์จงรักข้าจีวรกฐินพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ท่าน,นรับแล้วจงกลานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้นเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรักผลนิพพาน <as> แก่เท่าพระเจ้า